ประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติของจังหวัดพะเยาครั้งที่ 3 ในวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดกิจกรรมดีๆนะครับ ขึ้นมาณบริเวณริมกวานพะเยาแห่งนี้ครับ พบกับการแสดงฟ้อนไหว้สาครูบาศรีวิชัยได้เลยครับ
วันตากราบน้องวิใจ ท่าน เจ้า พระ อริยสงฆ์ ดำรงสืบ เฝ้า ต่อเต้า แห่งพระศาส นา ครูบากลิ่นธรรม นักบุญแห่งล้านนา สร้างสมปานมาศรัทธากราบไหว้ปูชนียสถานพระธาตุจอมไพร งามละไม สวรรค์วิมานแห่ง ป่าซางและองค์พระธาตุจอมเจ้าภูขวางจะรดมนต์สางเจยบานหวาน เมืองคนดีสตรีอ่อนหวานวัฒนธรรมสืบเก่า ป่าเวณีเก้าค่ำเดือนเก้าลูกลาป้าเป้านกเก้าทุนสา วัดบ้านสลีเมืองมูลน้อมนึกถึงคุณท่านเจ้าครูบา สืบฮีตหอยบะเก่าล้านนา
ของเป็นครั้งที่3 เป็นการจัดงานสืบเนื่องจากการจัดงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยาวันอาสาฬหบูชา พุทธศักราช 2557 ที่จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม การจัดงานในวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ในวันนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 3 ในจำนวนทั้งสิ้น 6 ครั้งที่กำหนดขึ้น ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดียิ่ง จนให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติจังหวัดพะเยา
ท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่17หมอพยาบาลนะฮะมาตรวจรักษาสุขภาพร่างกายให้กับพี่น้องทั้งหลายนะครับมีสินค้าราคาถูก นะครับจากการค้าภายในนะครับตรงฟ้าราคาประหยัดสวยงามคู่กับ จังหวัดพะเยาของเรามีให้ท่านทุกสัปดาห์ทุกเย็นวันศุกร์นะครับต่อเนื่องกันไปเรื่อยนะครับก็ขอฝากช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อไปด้วยนะครับ ยังมีอีก2ศุกร์หน้านะศุกร์ที่8นะครับแล้วก็ไปวันอังคารที่12วันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งวันที่12นั้นจะมี งานพิเศษเพราะว่าเป็นงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเราจะมาใช้สถานที่ตรงนี้นะครับจัด พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมกับพระสงฆ์นิกรคนไทยทั้งประเทศ เราจะมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษโดยนำเอาการแสดงของโรงเรียน เฉลิมพระเกียรติ ของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนีนะครับที่อำเภอภูกามยาวมาแสดงนะฮะจะมีการแสดงที่หลายๆท่านจะไม่เป็นสถาบันการศึกษาที่ตั้งขึ้นเป็นพิเศษนะครับความเป็นพิเศษนั้นก็เอาไว้ติดตามในวันที่12 สิงหาคมนะฮะณสถานที่แห่งนี้ท่านจะได้ชมความสามารถการแสดงมากมายนะครับ ทั้งในเรื่องของความสามารถทางเชิงดนตรีมีสีสันสวยงามมากในเวลากลางคืนจะมีแสงสีที่บินโชว์นะครับ มีการ ปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับของหลายๆคนฉวัดเฉวียนนะครับ มีการแสดงการต่อสู้ศิลปะการป้องกันตนเองมีการแสดงละครโดยใช้ภาษาต่างประเทศสนทนากัน นะครับ แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมมากมายนะครับผมมีโอกาสไปชมหลายครั้งผมก็อยากจะให้การแสดงเหล่านั้นมาสู่สายตาพี่น้องชาวพะเยาเรานะครับได้รับความสุขได้รับความประทับ
นี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจดีจงรักที่ยืนยันเพียงท้าทายใครจ้องจะทำลาย ไม่จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดีจะทำลายเราไม่ยอม
พระศาสนาของพระพุทธองค์เพื่อได้จรรโลงไปทุกเผ่า ขออานิสงส์จงนำทรงอยู่ เพื่อข้าทุกผู้ อยู่ดีมีโชค ดีใจ บารมีครูบาศรีวิจัยโปรดข้าตั้งหลายสบายไปทั่ว ป่าสร้างพระธาตุจอมไทยและธาตุเจ้าผู้ปางโปรดถึงกลางนิพพานแก้วยอด
มือให้กับการแสดงชุดแรกครับฟ้อนไหว้สาครูบาศรีวิชัยจากโรงเรียนบ้านค่านะครับ การแสดงสวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับ
น้องสาวสวยครับด้านหลัง
แนะนำตัวเองด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกชพรสมศรี อยู่โรงเรียนบ้านค่าค่ะ
ฟ้อนชุดนี้สวยงามสวยๆแบบนี้เนี่ย
มากนะครับ
เรานำมาจากไหนหรือว่าไป สืบค้นจากไหนมาครับ
ค่ะ คณะครูแล้วก็นักเรียนของพวกเรา ได้ สร้างการแสดงนี้ขึ้น เพื่อแสดงในงานประเพณีไหว้สาครูบาศรีวิชัยค่ะ เพื่อระลึกถึงบุญคุณของครูบาศรีวิชัย แค่นี้
โอ้ก็เป็นการแสดงที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อบูชาครูบาศรีวิชัยโดยเฉพาะเลย
แห่งนี้ โดยกำหนดให้มีกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างหลากหลาย ประกอบด้วยการแสดงดนตรี และชุดการแสดงจากจังหวัดทหารบกพะเยาสลับกับการแสดงวัฒนธรรมประเพณี และความสามารถของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพะเยา มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงของภาคเอกชน และกิจกรรมที่เด่นๆที่น่าสนใจของหน่วยงานราชการ ซึ่งเป็นการรวมตัวของทุกภาคส่วน และสำคัญที่สุดในวันอังคารที่ 12 สิงหาคมหลากหลายน่าสนใจเป็นพิเศษ
จัดกิจกรรม
และ มีการ จัดให้ประชาชนจังหวัดพะเยาร่วมกันจัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรและการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
เราเป็นครั้งที่ 3 ต่อเนื่องจากครั้งแรก เมื่อวันอาสาฬหบูชาตามที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพะเยาได้กล่าวรายงานนะครับเป็นกิจกรรมที่จังหวัดพะเยา ได้บูรณาการ ร่วมกับหลายๆฝ่าย ทั้งกรมการท่องเที่ยวซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณมา ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวตั้งแต่เมื่อครั้งกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำ กลางกวานพะเยารอบวัดติโลเอรามในวันอาสาฬหบูชาเราก็ได้ขยายผล การจัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้มากขึ้นอีกในทุกวันศุกร์ นะครับตั้งแต่ วันที่ 18 กรกฎาคม 25 เราวันนี้วันที่ 1 สิงหาและยังจะมีต่อไปอีกในวันที่ 8 กรกฎาคม 8 สิงหาคมวันศุกร์หน้านะครับ ต่อไปถึง 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติแล้วก็ปิดท้ายในวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นความตั้งใจอย่างแท้จริงของภาคราชการเราที่ได้ ร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วคือกรมการท่องเที่ยวและในส่วนของพื้นที่จังหวัดพะเยา นับตั้งแต่จังหวัดทหารบกพะเยากรมทหารราบที่ 17 แม้กระทั่งกรมทหารพรานที่ในจังหวัดพะเยาของเราก็ได้มาร่วมสนับสนุนบูรณาการนะครับ
ที่ปฏิบัติงาน
ในสัปดาห์หน้าประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้านะครับวันศุกร์หน้าศุกร์ที่ 8 สิงหาคมนั้นจะมีกิจกรรมของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะจะมาสนับสนุนกิจกรรมในการนำสินค้า พืชผักผลิตภัณฑ์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกร นะครับมาจำหน่ายด้วยมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานมีความรู้มีอะไรต่างๆมากมายที่จะมามอบให้กับผู้มาร่วมงานนะครับพร้อมกับเวทีการแสดงดนตรี ของจังหวัดทหารบกพะเยาการแสดงศิลปวัฒนธรรมความสามารถ ของบรรดาลูกหลานนักเรียนนักศึกษาเยาวชนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นบรรยากาศที่พวกเราชาวพะเยาได้รับจากกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติที่เป็นนโยบายของคณะรักษา
กับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยานะครับและท่าน ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 17 นะครับรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรติในงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา ไม่นานแล้วแผ่น